วัดแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี ในปีพ.ศ. 2389 พระองค์เจ้าท่านนี้ต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี อัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณกับเจ้าจอมมารดางิ้วเป็นพระนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า พระองค์สวรรคตในวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2395 ก่อนเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ประสูติ1 ปี เหตุแห่งการสวรรคตเกิดขึ้นจากการตกพระโลหิตมากหลังจากการให้ประสูติพระโอรส ส่วนพระโอรสก็สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมาเช่นกัน ซึ่งหากพระนางมีพระชนชีพพร้อมด้วยพระโอรส พระนางคือพระอัครมเหสีองค์แรก นั่นหมายถึงพระโอรสของพระนางคือผู้สืบทอดราชบัลลังก์ รูปลักษณะของสถาปัตยกรรมโลหะปราสาทวัดราชนัดดา นับว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของประเทศไทย โดยสร้างเป็นอาคาร 7 ชั้น มียอดปราสาท 37 ยอด หมายถึงโพธิปักขิยธรรมในพระพุทธศาสนา 37 ประการ ยอดปราสาทชั้นที่ 7 นั้นประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ กลางปราสาทเป็นช่องกวงมีบันไดวน 67 ขั้น ให้สามารถเดินขึ้นไปดูทิวทัศน์ด้านบนได้ และนี่คือประวัติและเรื่องราวบางส่วนของวัดแห่งนี้ครับ วัดราชนัดดา